พี่น้องมื้อนี้สิพายำขนมจีนรสแซ่บๆตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันค่ะ เตรียมน้ำยำนะพี่น้อง เอาน้ำตาลใส่ลงไป น้ำปลาร้าทัพพีเคิงน้ำปลาเคิงทัพพี น้ำมะนาว1ทัพพีค่ะ พริกป่น พริกจินดาซอย ถั่วสดซอย ผักหอมเปรย์ หอมแดง สตอค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วชิมเบิ่งเนาะพี่น้อง ถ้าแซ่บแล้วก็เอาขนมจีนใส่ลงไปค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง ตามด้วยปลาทูทอด หมูยอ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ แซ่บแซ่บค่ะ มาค่ะ มากินนำกัน